สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพา ตัวละครเชียวหนิงมาลุยบอสนะครับ ก็ต่อจากคลิปตัวใหม่นะครับ ว่าเวอร์ชั่น 1.05 นี้จะโดนปรับ nerf ลงไหมครับ ก็จะมาดูเลยนะครับ แต่ผมว่าก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ดูก็ไม่รู้ปรับหรือเปล่านะครับ ไปเลย สุ่มก็คือได้อาวุธธนูเขี้ยวมังกรนะครับ ผมจะกดเอาธนูเขี้ยวมังกรนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเต็มเร็วๆครับ อันนี้คือก็จะไม่เน้นแบบอธิบายอะไรมากนะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันแล้วนะครับ จะเน้นคะแนนบอสเลยครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะโดนปรับลดลงเหลือเท่าไหร่ผมเอาอาวุธผิดมา โอ้ยเป็นรีบกดนี่ไอ้กระบี่อันนั้น หัวนี่มันแบบหมุนวนนะครับ ทางแก้คือต้องเอาพวกอาวุธรองที่เพิ่มความเร็วกับลด cooldown ให้ครับ เพื่อที่จะให้มันหมุนนี่ ให้มันหมุนเร็วๆครับ ออก skill แบบรัวๆ
又是一个渺小的蝼蚁。
อันนี้คือผมกดหาไอ้มีดนะครับ เพื่อที่จะให้มีโอกาสสุ่มได้อาวุธธนูของมารนะครับ มันชื่ออะไรนะ แต่ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าแบบเราได้อาวุธวิเศษเวทกับวิเศษเซียนมาเร็ว damage เราก็จะสูงครับ
区区小仙，能奈我何？
จำไม่ผิดมันต้องเป็นเขี้ยวนะครับ ธนู เขี้ยวอาวุธคีนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนครับ อ๋อ มีแหวนละ ถูกละ ก็เหลือเขี้ยวหนึ่ง ไอ้เขี้ยวตังข้างนะครับ พอนึกออกไหม อาวุธคีอะครับ ผมเอาลดคูลดาวน์กับความเร็วเลยครับตอนนี้ เพราะว่านี่เห็นไหมครับ ได้มาแล้ว ธนูเขี้ยวมังกรเซียน อันนี้ยิงแบบสุ่มนะครับ ยิงเหมือนเห็นมอนแล้วมันจะยิงไป
还没玩够呢。
ได้เกาะมา ถ้า ต้องเลือกผมเลือกเกาะแล้วกัน ไม่ได้ครับ ได้อาวุธแค่นั้นแหละ ไม่สามารถเพิ่มอีก อาวุธ เขาเรียกอะไรล่ะ อาวุธ ไอ้ธนูอีกแบบนึงครับ อธิบายยากเหมือนกัน ไอ้ธนูที่ ต้องใช้ เพราะว่าธนูผมอัพเต็มแล้วไง มันเป็นธนูติดตัวของตัวละครเชียวหนิงครับ ยันวชิระ เอากดผิด ไปอัพ โอ้ ไอ้ธนูผมเต็มแล้วไง แล้วก็ ถ้าเอาไอ้เขี้ยวตั้งทาง คีอะครับ สร้อยเหมือนคีอะ มันก็จะมีโอกาสไ
小的们，
ด้อาวุธวิเศษมาใหม่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครจะไหวที่เท่าไหร่นะครับ เอาไม้ใกล้เลยแล้วกัน ไม่ใกล้ ได้มาครับ ที่ลงมาคือ มาลุ้นเอาอาวุธนี่แหละ ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้เอานิดนึงขอสักนิดนึง ไม่อยู่ได้ถึงแค่เลเวล4ตั้งใจจะทำคะแนนก็ไม่ได้แล้วครับ พอแล้วเอาแค่นี้แหละครับ ตัวละครก็ยังเก่ง อยู่นะครับ ผมว่าก็ไม่ได้โดนลบอะไรนะ สเต็ปก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเน้นคะแนนบอสก็คือ เคลื่อนที่เป็นลักษณะ อย่าหลุดจากบอสนะครับ ลงไปเก็บใกล้ๆ เป็นลักษณะเหมือนวงครึ่งวงกลมห่างจากบอสนะครับ แล้วก็มาอยู่ใกล้บอสอย่างเงี้ยทำแบบนี้เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ถ้า มันสุ่มอาวุธให้ดีอ่ะ ก็เน้นอัพเกรดให้ตัวใดตัวหนึ่ง มันมีโอกาสที่จะได้อาวุธวิเศษเวทกับเซียนก่อนครับ แล้วก็หาตัวเชื่อมอย่างที่ผมบอกที่ก่อนๆนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ให้ไปกด ดูเพจหรือดูรูปอะครับ รูปอาวุธ อาวุธรองชนิดหนึ่งมันจะเชื่อม ไปหาอาวุธ หลักที่จะเป็นอาวุธวิเศษเวทกับเซียนอย่างน้อย3ชนิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก่งอยู่นะเนี่ย ไม่ได้โดนลดเลยนะครับ ต่อไปผมน่าจะตายละ โอ้ขนาดเล่นๆนะเนี่ย ก็ยังเก่งครับ ได้ 30M ถ้ากดดูโฆษณาก็ได้ประมาณ 40 ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ไปเน้นคะแนน ว่าจะเน้นก็ไม่เน้นสักทีเนี่ยครับ ก็ ตัวละครเฉียวหนิงก็ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปครับ <laughs> ตัวที่ผมเล่นบ่อยสุดทานหิมะ นี่ครับ สรุปก็คือตัวนี้ก็ ยังคงความเก่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวยอดฮิตนั่นแหละ ยอดฮิตยังไงก็ไปดูที่ชาร์ตนะครับ เห็นไหม มีคนอื่นเริ่มแทรกแล้ว เริ่มแบบใช้หลากหลาย นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้มั่ง อิงหนิงเก่งนะครับ นาง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวละคร เฉียวหนิงกับในสนามรบเซียนปีศาจครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ